ซัมซุงสวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอนะครับ ให้ลูกค้ามาใช้ Ecosystem นะครับ เป็นประสบการณ์นะครับในการเชื่อมต่อไร้รอยต่อนะครับด้วย SmartThings นะครับ จะมีฟีเจอร์เด็ดๆนะครับที่เรียกว่า Quick Share นะครับ จะเป็นการส่งข้อมูลนะครับที่รวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ใหญ่ๆนะครับ รูปภาพหรือวิดีโอนะครับ ก็เชื่อมต่อได้รวดเร็วนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมโดยการที่เรานะครับ ผมจะถ่ายรูปนะครับ แล้วผมก็จะ ส่ง นะครับแอปที่เรียกว่า Quick Share ครับ เข้าไปที่แท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับผม ผมก็ติ๊กนะครับเชื่อมต่อ นะครับติ๊กเชื่อมต่อ กดยอมรับ นะครับจะส่งข้อมูลได้ไวมากนะครับลูกค้าเข้าไปเปิดนะครับ หรือแก้ไขไฟล์พวกนี้ก็ได้นะครับผม แต่ต่อไปก็จะเป็นตัวนะครับ แอปที่เรียกว่า Smart View นะครับผมลูกค้าสามารถ Mirror Share นะครับ ไปยังทีวีนะครับ ถ้าลูกค้าประชุมงานอยู่นะครับ อยากเสนองานนะครับ ผ่านจอทีวีใหญ่ๆนะครับ ได้เลยนะครับ โดยการที่นะครับลูกค้ากดที่ตัว Smart View ตัวนี้ นะครับ มันก็จะ ดันหานะครับทีวีที่ลูกค้า มีที่บ้านครับเป็น Smart TV ที่การกดเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ มันก็ จะเสนอภาพนะครับในมือถือเป็นจอในจอทีวีใหญ่ๆนะครับ ให้ลูกค้าเสนองานหรือประชุมงานนะครับ ผ่านจอทีวีใหญ่ๆได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นการสาธิตนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับผมขอบคุณครับ